การเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย มันทำงานยากลำบาก
ค่ะ
ถ้าถ้าภาษาในต่างประเทศเขาเรียกรัฐบาลเป็ดง่อยอ่ะ
อืม
คือทำงานยากมาก
ครับ
จะเสนอกฎหมายสักคือถ้าไม่เปิดสภาก็แล้วกันไปแต่เมื่อไหร่ที่การที่มีการเปิดสภา
ค่ะ
จะเสนอกฎหมายสักฉบับหนึ่งของรัฐบาลเพราะถ้ากฎหมายไม่ผ่านเนี่ยก็หมายความว่า ต้องยุบสภาหรือไม่ก็ลาออกนะ
ครับ
ต้องยกหูใช่ไหมอ๋อน้องเท้งพี่จะขอพี่ขอหนึ่งฉบับ
บอก ช่วยหน่อย
คือต้องง้อเขาทุก
นะ อ่า
อ่
ทุกครั้งไปเออ
ต้องง้อเขาทุกเรื่องเลยอยากได้อะไรก็ต้องง้อง้อง้อ
าค่ะ
เออ
นะครับนะแล้วจะทำงานยังไงอันที่หนึ่ง
อืม
อืม
สองถ้าพรรคประชาชนมีข้อเสนอ กฎหมายใดก็ตามที่ขัดกับอุดมการณ์ของ พรรคภูมิใจไทย
พรรคภูมิใจไทย
จะทำยังไง
อ่าถ้าสมมติ
อ่า
อันที่
ภูมิใจไทยบอกผมไม่เอานะอันเนี้ย
อ่า
เออ
อันที่สอง
อ่าอ่า
มีปัญหากันแล้ว
อ่าสาม ถ้าพรรคภูมิใจไทยเริ่มมีการขยับอะไรบางอย่างแม้ไม่ขยับเอง
ค่ะ
แต่คนอื่นขยับให้ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเขากระโดงหัวสว
อืม อืม
แล้วเกิดถูกพรรคเพื่อไทยแน่นอนไอ้การขยับแบบนี้พรรคเพื่อไทยชอบมาก
ครับ
อืมอืม
จะ ขยับเข้าขย้ำทันที
ใช่
ค่ะ
คำถามคือพอขย้ำเสร็จอาจจะมีหลักฐานมีอะไรเห็นภาพชัดเจนว่าอาจจะไม่ถึงกับหลักฐานแต่ว่ามีภาพเห็นชัดเจน
ค่ะ
อืมอืม
ที่ต่อจิ๊กซอว์ได้
อืม
พรรคประชาชนจะเอายังไง